สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ เพื่อนๆวันนี้เรามากิน ข้าวไข่เจียว ใส่ปลาร้าสับ เพื่อนๆเคยทานกันไหมคะ เอาปลาร้าสับที่เรามีอยู่เนี่ย ตีลงไปกับไข่เลย แต่ทอดออกมาแล้วมันก็จะดำๆประมาณนี้นิดนึง อร่อยนะคะ เมนูเนี้ย กินกับพริก แก้เบื่อเวลาที่กินปลาร้าสับแบบ หลายมื้อแล้วอะค่ะ ผักวันนี้เราก็จะมี กวางตุ้งดอก สะเดา แล้วก็มีเนี่ยค่ะผักกาดหอม แตงกวามะเขือ แล้วก็หอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ ที่พิเศษของวันนี้คือมีอันนี้เขาเรียกว่าถั่วไหมเพื่อนๆ ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่เคยกิน แต่ว่าคนข้างบ้านอ่ะเขาเอามาให้ เขาบอกแม่เขาส่งมาให้ เขาปลูกเยอะ เขาก็แบ่งมาให้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาลองกิน มาลองชิมดูว่ามัน แต่อยากรู้มากเลยอ่ะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้จักว่าถั่วเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ คอมเมนต์บอกแม่ส้มหน่อยนะคะ อยากรู้ แล้วก็ไม่เคยกินเลย เดี๋ยวไม่แน่ใจด้วยว่ากินดิบได้หรือเปล่า แต่วันนี้ จะลองกินแบบดิบๆนี่แหละค่ะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงเนาะ ไหนๆก็นี่ละเดี๋ยว เหมือนไอเนี่ยค่ะ ทั้งกลิ่นนะ กลิ่นมันเหมือน มันแก้ว <laughs> หอมๆหวานๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าเปลือกมันอะ มีสักๆลิ้นหน่อยนะคะ ปกติแล้วถั่ว น่าจะใช่ถั่วเนาะเขากินดิบกันหรือเปล่าคะ แล้วก็ มันชื่ออะไร <laughs> ใครรู้จักรบกวนบอกแม่ส้มหน่อยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรา มาเริ่ม กินข้าวกันเลยดีกว่า ขั้นแรกขออนุญาต บีบมะนาว ช่วงนี้มะนาวหา มันไม่ค่อยออกแล้วเนาะ พี่ที่ทำงานเอามาให้ค่ะ มาจ้า ใครยังไม่เคยกินลองทำดูค่ะ แม่ส้มชอบพูดติดอ่างเนาะ <laughs> แต่ขออภัยด้วยนะคะ มาจ้า อร่อย อันนี้เป็นเมนูที่ เคยทำกินอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่ามาลองเพิ่งลองทำเคยทำกินอยู่ค่ะ ขมอร่อย หาข้าวมานั่งกิน เป็นเพื่อนกันค่ะ เมื่อวานนี้ ซื้อปลาเผามากินแล้วมัน ผักเหลือค่ะ
ห่อ ห่อ มะนาว มะนาวต้มเอามามัน ไม่เยอะหรอกหน่อยมันหายากเลยเนี่ย
ใครที่ไม่ชอบกินปลาร้าดิบอ่ะ ลองเอามาทอดอย่างนี้ได้ค่ะ
มันจะเหลืองไงหมดห่อแล้วใส่เย็นไง มันเหลืองหมด ลูกมันเหลืองทุกแผง
อร่อย
เป็นชุดด้วย
ฉุนจมูกดีจังเลยค่ะหอม เป็นคนชอบกินหอมใหญ่ หอมแดงก็ชอบค่ะ บานแล้วค่ะ
อะไร หมื่นเท่าไหร่นะ หมื่นใช่ไหม มันแสนเท่าไหร่หมื่นแต่นั่น5,000ให้เรา5,000ของเขาใหญ่5,000
สามชั้นทอดค่ะ ทอดเมื่อวานนี้ ไม่ขมนะคะ ไม่ขมแล้วก็ไม่เหม็นเขียวด้วยค่ะ อร่อย เหมือนถั่วลันเตาอะ แต่มันหนากว่าค่ะ แถวบ้านไม่มีขายนะคะ คนข้างบ้านให้มาอีกทีหนึ่ง สวยค่ะ กินดิบก็อร่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ มาค่ะ ต่อ <laughs> เมื่อกี้นี้ ปลาร้าเป็นปลาร้าสับ ที่เพื่อนเอามาฝากอะค่ะ เยอะ ก็เลย ลองเปลี่ยนรูปแบบการกินเอามาเจียวใส่ไข่ อร่อยมากค่ะ เอาสามชั้นมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> อร่อย เมื่อวานนี้ทำกิน กวางตุ้งดอกอันเนี้ย ซื้อมานะคะ ที่ปลูกเองอ่ะ น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีดอกอะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนที่ซื้อมีผึ้งตอมเขาเต็มเลยนะคะ แสดงว่าปลอดอะไรอะ ปลอดสารพิษ <laughs> พวกผึ้งพวกมิมอะค่ะ ตัวเล็กๆอะ ตอมเต็มเลย น่ากินก็เลยอดใจไม่ไหวเพราะว่าชอบกินอันนี้ค่ะ หาข้าวมานั่งกินด้วยกันค่ะ สะเดานี่ก็ ยังหาตัวคนให้ไม่เจอเลยเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าใครเอามาให้เอามาแขวนไว้หน้าบ้าน แต่กินได้ค่ะ แซ่บค่ะ แม่ปลาไหม ปลาเผาไหมแม่ พริกหมดแล้วค่ะ เอามา พริกหมด กินข้าวต้องกินเผ็ด แบบ พอมันไม่เผ็ดแล้วมันก็แบบ เหมือนมันไม่อร่อยไปเลยอะค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตกินปลาคำหนึ่งโอ้ เพื่อนทำน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นะคะ มันเหลือเราก็ ขอเลย เสียดายของ ปลาเผาเจ้านี้แบบ ให้ผักเยอะมากอ่ะเป็นคนกินผักแล้วนะผักยังเหลือกลับมาบ้านเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็น้ำจิ้มคือเด็ดอ่ะ ไม่หวาน คลิปยาวไปแล้วค่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ